หลวงปู่เท่าเนี่ยท่านอยู่เนี่ย ท่านดูลมหายใจของท่านดูมา ดูมาดูมา วันหนึ่งท่านทุกข์ ท่านก็ไปปรึกษาอาตมาว่าโอ้ยไม่อยากจะอยู่แล้วว่าเนี่ยอยากจะตายไปให้มันแล้วมันรอดมันทุกข์เหลือเกินแม้แต่กินข้าวมันก็ทุกข์ทำอะไรมันก็ทุกข์อาตมาก็บอกว่าดูทุกข์ให้ดีๆอย่าไปอยากตายอย่าไปอยากอยู่ เราไม่ต้องอยากอยู่เราไม่ต้องอยากตาย แต่รอคอยเวลานั้นมาถึง ทำอย่างนั้นดีกว่านะถ้าเรายังมีอาการไม่อยากอยู่มันก็เป็น เป็นวิภวตัณหา ก็ให้หลวงปู่ดูมันไป วันหนึ่งมันทุกข์มากจริงๆบิณฑบาตไปถึง กลางทุ่งยังไม่ถึงหมู่บ้านครับวันนี้มันทุกข์ที่สุดเลย มันทุกข์ทำอะไรมันก็ทุกข์หายใจเข้าออกมันทุกข์มาก อาตมาก็เลยบอกว่าไม่ต้องไปบิณฑบาตหลวงปู่ กลับกลับไปไปดูทุกข์อันนี้เดี๋ยวมันจะหายนะ มันเปลี่ยนไปแล้วเราจะไม่เห็นอีกเมื่อจิตเห็นทุกข์ได้ละเอียดขนาดนี้เป็นจิตที่จะต้องประคับประคองต้องตามดูมันให้ชัด กี่วันกี่เดือนกี่ปีก็ดูมันเถิด เดี๋ยวมันหายไปมันไม่ได้เห็นอีกนะมันจะเป็นทุกข์ของอริยสัจเนี่ยดูให้เด็กหลวงปู่ท่านก็เดินกับกับขึ้นมาแล้วก็ดูของท่าน เวลาฉันข้าวก็เอาข้าวไปให้ท่านฉันท่านก็บอกทุกข์ในขณะกินขณะเคี้ยวอะไรมันทุกข์ไปหมด ดูอยู่ สองวัน วันหนึ่งแต่ก่อนมันไม่มีศาลามีกุฏิเล็กๆอยู่ตรงนี้ ตีสองกว่าท่านก็เดินเหยียบไปตองแข้งมาก็แคกก็แคกมา อาตมานั่งสมาธิอยู่ข้างๆกอไผ่ มาถึงนั้นทำไมได้ว่าอะไร ท่านบอกว่าสิ้นสงสัย แล้วท่านก็เดินไปก็มันสิ้นสงสัยทุกข์ในขณะนี้แต่ไม่ใช่ว่าเป็นพระอรหันต์นะ หมายว่าความทุกข์อันนี้พอเราดูไปดูไปดูไปจนถึงที่สุดจุดหนึ่ง เราจะยืนอยู่ก็ตามเดินอยู่ก็ตามนอนอยู่ก็ตามอยู่ในห้องน้ำก็ตาม พอมันทันกันเนี่ยมันเหมือนกับ ฟ้าผ่าแหละ ใครทุกข์คำตอบมันก็ปิ้งลงมาแล้วไม่มีใครทุกข์ เราโง่ไปเป็นเจ้าของเฉยๆมัน พลิกเลย อย่างนี้เห็นด้วยปัญญาเห็นด้วยปัญญาอย่างนี้ ก็มั่นใจว่าไม่มีปัญหา สิ้นสงสัยในเรื่องทุกข์เมื่อกี้ถ้ามันทุกข์อีกจะทำมันอย่างนี้ คือสิ้นสงสัยว่าถ้ามันทุกข์อีกเราก็จะจัดการอย่างนี้อีกก็เหมือนกับว่าเรารู้จักทาง เหมือนท่านเดินทางมานิพเพจากนครปฐมก็ดีนครนายกก็ดีปทุมธานีสมุทรสงครามสาคร นครสวรรค์มาเถิด ท่านไม่เคยมาท่านก็สงสัย สงสัยมาตลอด ความจริงท่านก็เดินมาตามมรรคนั่นแหละมรรคก็ไปประทาง ท่านนั่งรถกรุงเทพบ้านแพงมามันจะใช่หรือเปล่าท่านก็สงสัยอยู่ดีๆเขาบอกถูกอยู่หรอกป้าถูกอยู่หรอกลุงไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปถึงเดี๋ยวก็สงสัยอยู่ดีๆ เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง พอมาลงตรงนั้นตรงปากทาง ตรงนี้ยังไม่ถึงวัดมันก็สงสัยอยู่แต่ก็มามาตามเส้นทางอันนี้แหละทางนี้เรียกว่ามรรคพอมาถึงนิพเพทพระรามในปั๊บ ท่านก็สิ้นสงสัย ว่าโอ้มันถูกทางที่เรามาเนี่ยไม่ถูกเราจะมาถึงที่นี่หรือ นั่นแหละจึงใช้คำว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคมรรคอยู่ตามหลังนิโรธแต่ความจริงมรรคจะต้องออกมาก่อนเราดำเนินไปตามมรรคซะก่อนแต่ในช่วงที่เราดำเนินไปตามมรรคคือทางนั้นเรายังไม่แน่ใจ จนกว่าจะปรากฏผลถึงที่หมายเพราะฉะนั้นระบบมรรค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 มีองค์แปดนั้นก็คือระบบแห่งความคิดที่มีเหตุผลมีปัญญามีความเข้าใจฝันใฝ่ที่ถูกต้องอย่างมีจุดหมายปลายทางและมีจุดยืนอย่างเด่นชัดนำสู่การกระทำมรรคจึงไม่ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันลมๆแล้งๆจะต้องจัดการกับชีวิตด้วยมือของเราเอง